ครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องครับมลพิษทางเสียงนะครับ หรือ noise pollution นะครับ มลพิษทางเสียงหมายถึงเสียงที่ก่อกวนความรำคาญและเกินขีดความสามารถที่ประสาทจะรับได้นะครับ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือเสียงจากธรรมชาติ เสียงจากสัตว์ เสียงจากมนุษย์ เสียงจากยานพาหนะครับ ความสามารถในการรับฟังเสียงของมนุษย์นะครับ หูสามารถรับฟังเสียงได้ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับ ความถี่ของเสียงพูดอยู่ระหว่าง ห้าร้อย ถึง สองพัน เฮิรตซ์นะครับ ความดังของเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบล มาตรฐานระดับเสียงทั่วไปนะครับ ควบคุมมลพิษ ระดับเสียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล และค่าสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบลครับ ส่วนองค์การอนามัยโลก ระดับเฉลี่ย แปด ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล มาตรฐานระดับเสียงจากการจราจรนะครับ ยานพาหนะทางบก กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบหก หนึ่ง วัดระยะ เจ็ดจุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล สอง วัดระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล ยานพาหนะทางน้ำ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด วัดระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ไม่ไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล มาตรฐานระดับเสียงโรงงานอุตสาหกรรม มาตรฐานระดับเสียงของ ไอ เอส โอ กำหนดชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมง ระดับความดังไม่เกิน เก้าสิบ เดซิเบล ถ้ามีระดับเสียงเพิ่ม สาม เดซิเบลชั่วโมง การทำงานลดลงครึ่งหนึ่ง เช่น ระดับความดังเสียง เก้าสิบสาม เดซิเบล ทำงานไม่เกิน สี่ ชั่วโมง ระดับเสียงต่อเวลาทำงาน ระดับเสียงและระยะเวลาที่อนุญาตให้ทำงานต่อวัน แปดสิบห้า เดซิเบล สิบหก ชั่วโมง เก้าสิบ เดซิเบล แปด ชั่วโมง เก้าสิบห้า เดซิเบล สี่ ชั่วโมง หนึ่งร้อย เดซิเบล สอง ชั่วโมง หนึ่งร้อยห้า เดซิเบล หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล สามสิบ นาที หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล สิบห้า นาที ระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงประเภทต่างๆ เสียงจากรถยนต์ เสียงจากจราจรทางบก หกสิบห้า ถึง เก้าสิบห้า จราจรทางอากาศ เจ็ดสิบ ถึง เก้าสิบห้า จราจรทางน้ำ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ แหล่งชุมชน เมือง ตลาด หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ โรงงานอุตสาหกรรม หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ การก่อสร้าง หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ อู่ซ่อมรถและจักรยานยนต์ เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสิบ ผลกระทบจากมลพิษทางเสียง หนึ่ง อันตรายต่อการได้ยิน อาจเกิดการหูอื้อชั่วคราว ถ้าดังมากอาจทำให้หูหนวก ข้อสอง ด้านจิตใจ เกิดความรำคาญ หงุดหงิด นอนไม่หลับ ข้อสาม รบกวนการติดต่อสื่อสาร ข้อสี่ ลดประสิทธิภาพการทำงาน ข้อห้า อันตรายต่อสุขภาพ เวลาแห่งความเงียบภายในอาคาร เวลา สามทุ่มถึงเจ็ดโมง การพักผ่อนระดับเสียง สามสิบห้า เดซิเบล เจ็ดโมงถึงเก้าโมง เดินทางออกจากบ้าน เจ็ดสิบ เดซิเบล เก้าโมงถึงห้าโมง ทำงาน ห้าสิบห้า เดซิเบล ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม การเดินทางกลับบ้าน เจ็ดสิบ เดซิเบล หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม เวลาครอบครัว สี่สิบห้า เดซิเบล การป้องกันอันตรายจากมลพิษทางเสียงนะครับ ลดความดังของเสียงลง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสียงดังเกิดขึ้น ใช้ป้องกันเสียง ใช้การควบคุมด้านวิศวกรรม ปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมาก นี่คือเบอร์ที่สามารถรับรองแจ้งเรื่องร้อนทางมลพิษนะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ